มาเบิ่งเพิ่นหาโอ้กระปูหนีบแล้วเอ้าหาขุดกระปูบ่ นี่ครับคุณผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นขุดกระปูได้หลายบ่ครับในคุ
ได้หลายอยู่จ้า
ใส่เอามาเบิ่งมึงดูแล้วมันโซ่เบิ่งในคุเบิ่ง
มันกัดได้อยู่
โอ้ยหาจังไดเอาลองหาให้ผมเบิ่งแหน่วิธีการหาปูหาจังไดครับ หาให้ผมเบิ่งแหน่ อ่ะ บ่อ้าวนั่นครับคุณผู้ชมมันหาปูมันคันเห็นแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้บ่คุณผู้ชมครับ มาเบิ่งกันนะครับคุณผู้ชมครับ มาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับวิธีการหาปูของชาวบ้านนะครับ มื้อนี้ Sisaket Channel ครับพุ่นละอยู่บ้านดวนน้อยพุ่นละทางเขาบ้านดวนน้อยทั้งพุ่นละนี่ล่ะเพิ่นหาอีปูเพิ่นขุดปูครับคุณผู้ชมครับ อันคันได้เนี่ยเอาไปเฮ็ดจังไดกินครับบัดนี้ หนึ่งเลยเฮ็ดจังไดต่อ
ไปหนึ่งมากินกับส้มตำ
โอ้เพิ่นว่าเอาไปหนึ่งกินกับส้มตำเพิ่นว่านั่น
หลายดอกเขาก็มาผู้ฉันละยาย
อ๋อโอ้ยปลาก็ได้ตัวนั่น
ปลาก็ได้
โอ้พุ่นครับคุณผู้ชมมาเบิ่งน้ำเพิ่นใส่เบิ่งในคูเพิ่นเบิ่ง
ในคู่กับมันหลายดอก
โอ้ พุ่นโอ้ปลาหยังครับที่ได้น่ะในหันนั่น
ปลาหมอ
โอ้ปลาหมอ <laughs> นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เอง
นี่แหละครับการทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นครับขุดอีปูครับอยู่
ขุดอีปู
ทางบ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่บ่ครับขุดน้ำมูจังซี่นี่บ่
นี่ล่ะเปิดเพื่อกับขุด
บ่ เอาลองเปิดเบิ่งอีกมันสิได้บ่ผมสิตะเบิ่งเนี่ยอะลองเปิดเบิ่ง เอานั่นแหละครับเพิ่นหาอยู่หั่นล่ะครับ